ขายอยู่ที่ราคา 299,000 บาทเด้อพี่น้อง แถมค่างวดกระถืออยู่ 4,900 ได้รถปี 2017 ได้โฉมใหม่อีกพร้อมมาเดี๋ยวเจนจะพามามึงว่ารถคันนี้จะเป็นจังไดเนี่ย สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลเจนอีกเช่นเคยนะคะมื้อนี้บ่ต้องแปลกใจเด้อค่ะว่าเป็นหยังเจนคือเว้าอีสานมื้อนี้ขอมาในธีมอีสานบ้านเฮาแล้วกันแล้วกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เจนก็อยู่เต็นท์รถบุเจริญยนต์สาขาวารินคือเก่าเด้อค่ะ ตัวนี้เจนมีรถดีๆ มานำเสนอเด้อค่ะ ตัวนี้จะเป็น MITSUBISHI ATTRAGE บ้านเฮาเด้อค่ะคันนี้นะคะจะมาในปี 2017 เป็นเกียร์ออโต้ขายอยู่ที่ราคา 299,000 บาทเด้อพี่น้อง แถมค่างวดกระถืออยู่ 4,900 ได้รถปี 2017 ได้โฉมใหม่อีกพร้อม มาเดี๋ยวเจนจะพามามึงว่ารถคันนี้จะเป็นจังไดเนี่ยเบื้องต้นเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้รถบ่ค่อยได้ใส่งาน ตาไฟยังใสๆ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแล้วก็ daylight พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ กระจังหน้านี่ยังเป็นสีเดิมบ่มีการได้แต้มสีหยังทั้งสิ้นเลยเด้อพี่น้องเด้อ ถัดมาจากตรงนี้เด้อพี่น้อง ตัวนี้ก็ยังเดิมๆสีเดิมๆบ่เคยได้แต้มสีหยังมา ตัวนี้นะคะยางนี่จะเป็นยางปี 2020เด้อค่ะ ตัวนี้นี่จะมาเป็นแบ็คเด้อตัวนี้จะเป็นล้อกระทะท่านพี่นะคะเด้อเจนจะพาเขามามึงด้านในเด้อว่ามันจะงามปานใดไผได้ไปนี่โอ้ถือว่าคุ้มเลยเด้อพี่น้องเด้อคันนี้เด้อค่ะเดี๋ยวเจนยางเขาไปให้มึงว่ามันจะกว้างขนาดไหนขนาดเจนพูนอ้วนก็ยังนั่งได้เด้อพี่น้องคันนี้เด้อจะมีแอร์แบ็กสำหรับคู่หน้าจะมีฟังก์ชันอยู่หม่องพวงมาลัยพร้อมลูกค้าสามารถกดรับกดโทรเพิ่มเสียงลดเสียงได้เด้อคันนี้เลขไมล์อยู่ 69,000 กิโลเด้อพี่น้องเด้อรถปี 2017 เลขไมล์อยู่ 90,000 โอ้ถือว่าใส่ได้คุ้มเลยคันนี้เจ้าของเดิมจะเป็นผู้ยิ่งเจ้าของรถมือเดียวพร้อมรักษามาดีมาพี่น้องมาเมืองทางพี่ว่ามันจะมีหยังแน่ค่ะพี่น้องคันนี้เด้อค่ะ ผู้หญิงใส่แม่นบ่เจ้าของรถมือเดียวตัวนี้มีหม่องจอให้ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้สามารถกดเล่นกดเข้าไปนำเลย ตัวนี้จะเป็นแอร์อัตโนมือเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ก็สามารถเพิ่มแอร์ลดแอร์ให้ได้โอ้ยแอร์เย็นเจี๊ยบเลยเด้อพี่น้องทักมาจากนี้ก็จะเป็นตามที่เจนได้เว้าเบื้องต้นก็คือมีแอร์แบ็กคู่หน้าส่วนตัวนี้เด้อหม่องเกะไว้ของนี่จะมีภาษีพรบไว้ให้สำหรับลูกค้าเรียบร้อย มี book service เด้อพี่น้องเด้อถ้าเอาไปอ่านเด้อคันนี้ตัวนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเด้อจะมึงข้างหน้าเจ้าอยากแง่งมึงเจ้าก็มึงได้เด้อตัวนี้เด้อนี่ แล้วก็มีกระจกไว้ถาแต่งหน้าเชิบเชิบพร้อมเด้อพี่น้อง มามึงบอตัวเนี่ยบอมาจากโรงงานเลยนี่ ผ้าเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่บ่มีการขูดขีดอีหยังทั้งสิ้นเลยเด้อพี่น้องตัวนี้มีสาย belt มาให้พร้อมยิ่งดีพุ่น เพื่อความปลอดภัย ติดจักหน่อยนึง <laughs> แล้วมามึงข้างหลังว่าห้องผู้โดยสารนี่เยียบยอดจะขนาดไหนเดี๋ยวสิพาไปมึงสักครู่นึงเด้อตามมาเจนจะพามามึงข้างหลังเด้อว่ามันจะขนาดไหนขออนุญาตนั่งเด้อยืนหลายเมื่อยมันอ้วน <laughs> ตัวนี้เด้อจะเป็นเบาะผ้าตามที่ว่าเจนได้เว้าผู้นี่ขนาดเจนผู้ใหญ่ๆนี่น้อยๆนี่ยังนั่งได้3คนถึง4คนถ้าจากนั้นโอ๊ยโกปานหยังมีหม่องว่างแก้วให้นำพร้อมตัวนี้สามารถพิงได้พร้อมเจ้าสิดื่มเบียร์หรือเจ้าสิดื่มหยังกะได้เบิดเด้อตัวนี้เด้อแถมด้านหลังเด้อมันจะมีล้อสำหรับล้ออะไรให้ลูกค้าเพื่อลูกค้ามีเหตุฉุกเฉินหยังสามารถนำตัวล้อข้างหลังเนี่ยมาใส่งานได้เดี๋ยวเจนพาไปมือว่าข้างหลังมันจะให้เทคขนาดไหนโอ้ยป้าพี่น้องป้า ข้างหลังเด้อพี่น้องเด้อเปิดขึ้นมานี่ตัวนี้ก็จะเด้งขึ้น เรียบร้อยปึ๊บข้างหลังโอ้ใส่ของได้ต้องบักหลายตัวนี้กว้างขวางแห้งตัวนี้ขอย้ำเด้อรถพึ่งเขามาใหม่เด้อพี่น้องเด้อบ่ทันได้ล้างทำความสะอาดได้ปานใดอาจจะหกๆแน่นิดนึงเด้อตัวนี้เปิดขึ้นมามึงก็จะพอล้อก็จะพออุปกรณ์ safety ไว้มึงขนาดรถบ่ทันได้ล้างนี่ดิพี่น้องมึงคือสะอาดแห้งแท้โอ้ยข่อยคืออยากได้แท้ว่าสงสัยนี่ข่อยต้องฟ้าวไปหาลักเขามาซื้อแล้วนี่ <laughs> ขออนุญาตปิดเด้อ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟถอยนี่มันสิอยู่หม่องนี้แม่นบ่ล่ะพิเศษมันจะอยู่หม่องนี้นำพี่น้องตัวนี้โอ้ย perfect เลยมีเสาอากาศให้พร้อมโอ้ยสิดูหนังฟังเพลงนี่สบายเสร็จแล้วเฮามามือของเครื่องดีกว่าว่าจะเนียบขนาดไหนมาโอ้ผู้ใดได้ไปนี่ถือว่าโก้แห้งเลยเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตเปิดแป๊บนึงหลังจากที่เฮามึงในตัวรถแล้วก็ท้ายรถแล้วปัจจัยสำคัญนี่เจนสิพามามึงของเครื่องเด้อว่าจะไหม้ปานใดเด้อขออนุญาตเว้าเสียงดังแน่น้อยนึงเพราะว่ารถเฮาสตาร์ทเสียงนอกคันนี้เด้อรถยังเดิมๆบ่ทันได้ทำความสะอาดย้ำว่าบ่ทันได้ล้างทำความสะอาดเด้อสามารถมึงได้ที่น็อตถ้าลูกค้าอยากมึงว่าสีใหม่สีเก่าสีเดิมสามารถมึงตามมูนี่ได้เลยเด้อนี่ ตัวนี้ยังสีเดิมๆบ่มีการเฮ็ดสีหยังมาเลยตัวนี้มีพร้อมเลขคัสซี่มาให้มึงพร้อมบ่มี นี่ตัวนี้เลขคัสซี่สามารถตรวจสอบนำไปมึงได้เลยเด้อพี่น้องมึงขนาดกันความร้อนนี่ยังบ่ทันได้ชำรุดเลยตัวนี้อุ้ยเป๊ะแห้งมีหอดเครื่องหมายมอกไว้ให้พร้อมอีหยังสิขนาดนี้แบตเตอรี่นี่โอ้ยใส่งานอีก 3-4 ปียังคุ้มเลยตัวนี้โอ้ยอีหยังสิคุ้มขนาดนี้แถมรถเครื่อง 1,200 ประหยัดน้ำมันแห้งเดี๋ยวมื้อนี้เจสิมานำโปรเสนอดีๆสำหรับลูกค้าเด้อตัวนี้ลูกค้ามีเครดิตหรือบ่มีเครดิตก็ฟรีดาวไปเลยบ่ต้องใส่เงินใส่หยังจักบาทส่วนค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการค่าประกันภัยรถทางร้านออกให้เด้อพี่น้องเด้อค่ะบ่ต้องออกหยังบ่ต้องเสียเงินเพิ่มรับรถ0 บาทบ่ต้องจ่ายอีหยังทั้งสิ้นมื้อนี้มีโปรเด้อพี่น้องเด้อฮอดสิ้นเดือนกรกฎาคมจองรถเพียง 77 บาทกับเซลล์เจนเท่านั้น หรือลูกค้าอยากมาเมืองรถมาได้ที่ร้านบุเจริญยนต์ทางออกไปศรีสะเกษบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อหรือลูกค้าสิเข้ามาอยากโทรหาเจนโทรมาได้เลยเด้อที่เบอร์ 0935581435 พบกับเซลล์เจนหรือ add ไลน์มาก็ได้เด้อว่าเออพี่มื้อนี้สิเข้ามาเมืองรถเตรียมรถมาให้มึงแน่เด้ออุ้ยเข้ามาเลยพี่น้องเด้อเจนมึงให้สำหรับมื้อนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาสิมามึงว่าเจนสิพารีวิวคันใดเป็นภาษาใดอีกโอ้ยสำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องที่รับชมรับฟังเด้อไว้เจอกันโอกาสหน้าหรือคลิปหน้าเด้อสำหรับมื้อนี้ขอบคุณค่ะ